จ้าเอ๋สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกับผมโป้งกลับมาแล้วครับ เรายังคงอยู่ใน หนึ่งในหนึ่งร้อยเมนูที่คุณต้องทานให้ได้ก่อนตายนะครับ เมนูที่ผมเอามาวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่ เกิดมาจากฝรั่งตาน้ำข้าวนะฮะ คนอเมริกันนั่นเองนะฮะ อเมริกันอีกแล้วนะฮะ เยอะมากเลยที่มาจากอเมริกัน ทีนี้ เมนูตัวนี้เนี่ย บ้านเราอาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่นะ แต่สำหรับคนอเมริกันเนี่ยเขาคุ้นเคยกันดีเลยนะ เขาจะทานเป็นอาหารเช้า Chicken and Waffle เข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ส่วนผสมตามนี้เลย เอาละครับ อย่างแรกนะครับ ส่วนผสมของเรานะฮะ จะต้องมีวาฟเฟิลนะ อันนี้ผมใช้เป็น Belgian วาฟเฟิลนะครับ คู่กันกับอกไก่นะครับผม ผมเลือกใช้อกไก่ที่เขาเรียกว่าเป็นอกไก่ออร์แกนิกกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่สูตรนี้เนี่ยผมค่อนข้างประยุกต์ขึ้นมาเองนะ ก็เลยมีเพิ่มเป็นเม็กซิกันชีสนะครับ มี smoke paprika นะครับ อันนี้เป็นแบบออกอมหวานๆนิดนึงนะ เผ็ดๆอมหวานนะฮะ แล้วก็หอมมาก แล้วก็ผมใช้ เป็น natural yogurt แทนพวกครีมชีสอะไรประเภทเออไม่ใช่ครีมชีสขอให้ sour cream อันนี้ผมใช้ตัวนี้แทนนะครับ ในอัตราส่วนทั้งหมดนะครับ ไปดูได้ใน food travel dot ที วี โอเค เริ่มเลย โอเค เริ่มกันเลยคุณผู้ชมครับ สูตรนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นสูตรที่ผม adapt ขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าจานคลาสสิกของเขาจริงๆเนี่ยก็นิยามไว้แค่วาฟเฟิลกับ chicken ส่วนใหญ่แล้ว chicken ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น ไก่ทอดนะเอามา top บนวาฟเฟิลฮะ แต่ว่าวาฟเฟิลที่ผมใช้เนี้ยเป็นแบบ European หน่อยเป็นแบบ Belgian style นะครับแล้วไก่ที่ผมใช้เนี่ยผมจะทำเป็นอกไก่ยัดไส้ชีสแล้วเอาไปย่างบนกระทะ แล้วก็เอาไปอบให้มันมีสไตล์นิดนึงนะจะอเมริกันจ๋าเกินไปมันก็เกินไปนะครับ ทีนี้ อกไก่ของเราเนี่ยผมจะ ผ่าทำเป็น little pocket ข้างในเขานะครับ ก็กรีดเข้าไปเลยนะฮะกดไม่ให้เวลาใช้มีดไม่ให้มันเข้ามือนะ ใช้ทำมือให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนแบบนางรำนิดนึงอ่าแล้วก็ค่อยๆนะฮะที่สำคัญมีดคุณต้องคม นะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้อ่าผมแหวก นะครับ เปิดเป็น pocket ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อ่า เห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นแล้ว อ่าจริงๆใช้มีดเล็กก็ได้นี่ผมใช้มีดใหญ่ผมขี้เกียจหยิบมีดเล็กมา อ่า ผมจะแอบปรุงเกลือด้านในหน่อย นะฮะ ก่อนจะใส่ชีสเข้าไป แปะจับยัดกันเลยทีเดียว นะครับ อาจจะดูพูนๆพองๆนะฮะ แต่เชื่อไหมว่าเดี๋ยวพอเขาโดนความร้อนเขาจะ melt นะ แล้วมันก็ มันก็จะเคลือบ ทีนี้คุณต้องใช้ไม้จิ้มฟัน นะครับ ผมจะเอาไม้จิ้มฟัน มากลัด เขาเอาไว้นะฮะ ใช้สักสองไม้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปย่าง เมื่อกี้ผมผ่าทะลุไปหน่อย ก็มันจะมีส่วนที่แอบโผล่อยู่ตรงนี้นิดนึง ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ยังไง เดี๋ยวเราจะไปย่างให้ขึ้นสีแล้วเรามา slice อยู่แล้วนะฮะ โอเคปะ อ่ะ อ่ะ ให้เห็นเป็นประมาณนี้นะฮะ กลัดแล้วนะครับ เมนูนี้มันง่ายมากครับ เพราะมันเป็นส่วนผสมแค่แบบทานตอนเช้าเหมือนว่าฝรั่งก็ทานวาฟเฟิลไอศครีมเอ่อ maple syrup นะ แต่อันนี้มัน twist มาเป็นแบบ สไตล์คาวๆหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปปรุงให้สุกบนกระทะตามมาเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมจะ warm กระทะให้ร้อนจัดเลยนะฮะ แล้วเราจะมาปรุงไก่ของเราด้วยเกลือครับ พริกไทย นะฮะ แล้วก็พาปริก้าทั้งสองด้าน เนี่ยอันนี้ให้มันเป็น สไตล์แบบ มีอะไรนิดนึง เกลือพริกไทยพาปริก้า ให้มัน หอมหน่อย นะครับ หลังจากนั้นผมจะ ชโลม ไก่กระตากของผมด้วยน้ำมันมะกอก นะฮะ ทั้งสองด้าน อือฮึผมจะเอา ด้านที่ผมต้องการจะโชว์ลงก่อนเพื่อสีที่สวยงาม นั่นก็คือด้านนี้ อ่า นะครับ เอาให้ร้อนจัดฮะ แล้วเราจะเซียให้ขึ้นสีนะครับ ย่างให้สีสวยทั้งสองด้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบนะครับ ก่อนจะเอาเข้าเตาอบ ก่อนที่จะยกไก่ขึ้นผมจะตบด้วยเนยนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอมๆนะครับ กระทะยิ่งร้อนนะครับคุณผู้ชมสียิ่งขึ้นนะครับ สีสวยรสชาติก็ดีมันจะเป็นของคู่กันนะครับ เดี๋ยวพอมันเริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะพลิกให้คุณผู้ชมดู นะครับ โอเคผมจะพลิกแล้วนะ ดูเลยนะเชิญทัศนาเป็นอย่างไร สีสัน สวยงามครับ จริงเอาให้มากกว่านี้ก็ได้ นะแต่ผมเอาให้ อยากให้ความฉ่ำด้านในเนี่ยเขาเต็มที่เลยนะฮะ ไม้จิ้มฟันนะฮะจะล้างไม่ให้แผลที่เราทำเป็น pocket ไว้อะมันอ้าออกจากกันนะครับ แล้วทีนี้ความร้อนก็จะทำให้เนื้อมันติดกันรวมทั้งตัวชีสมันก็จะเยิ้มเหมือนกาวเลย นะฮะ อืม ทีนี้อยู่นะ ผมจะลงเนยครับ อือหือแข็ง ลงเนยลงไปครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ แล้วกลิ่นของเนยเนี่ย ผมใช้เนยจืดนะเดี๋ยวมันจะเข้ากันได้ดีกับวาฟเฟิลด้วยโอเคครับเดี๋ยวผมจะ เอาไป finish ต่อในเตาอบนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับตอนนี้สีสันสวยแล้วเดี๋ยวผมเอาไปต่อในเตาอบนะครับผม warm ไว้แล้วครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เอาเข้าไปประมาณสักแปดนาทีทีนี้บนกระทะใบเดิมมาเรามาต่อกัน นะฮะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันดำเกินไปนะฮะก็ทิ้งไป แต่ทีนี้ในคราบที่ติดอยู่ในกระทะเนี่ยอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับผมจะลง เนยเพิ่มนะครับ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นและรสของไก่อยู่ นะฮะละลายเนยเลย นะครับ ละลายเนยหอมมากฮะ มีกลิ่นหอมของเนยนะครับยิ่งถ้าใช้เนยดีนะกลิ่นมันก็จะยิ่งหอม นะฮะ อ่าทีนี้ผมจะลง วาฟเฟิลของผมลงไป นะฮะ ให้ คือเป็นการอุ่นวาฟเฟิลนั่นเองนะครับวาฟเฟิลเนี่ยไปซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะถ้าคุณขี้เกียจทำเองนะฮะนี่ผมกลับด้านนะ เพราะน้ำมัน ของเนยเนี่ยคือเนยเนี่ยแหละนะไม่ใช่น้ำมันนะฮะกับกลิ่นไก่ที่เราย่างไว้นะมันจะ รวมกันอยู่ในนี้นะฮะ จะได้กลิ่นหอม มากๆนะครับ โอเค นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาขึ้นพักรอเลยนะครับแล้วก็ นับเวลารอเลยเดี๋ยวเอาไก่มาเชือดเสิร์ฟไปพร้อมกันเอาละฮะคุณผู้ชมออกมาเรียบร้อยแล้วไก่ของเราโอ้โหดูดีมากนะฮะน้ำตรงนี้ผมยังเก็บไว้อยู่นะผมยัง ยังไม่ทิ้งนะเพราะมันเป็นทั้งมีทั้งเนยแล้วก็น้ำของไก่นะฮะแต่ที่เราจะทำตอนนี้ เราจะต้อง เอาไม้ แคะฟันไม่ใช่เอาออกก่อน ไม้กลัดของเรา ซุปให้อันนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าเนื้อมันฉีกเดี๋ยวจะไม่สวย นะฮะ โอเค ผมจะเสิร์ฟ แบบ เท่ๆหน่อยทำไงดี อืมโชว์ ด้านในอะเรื่องของเรื่อง เป็นไงชีส แลมโลด นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดลงจาน นะครับโดยมี วาฟเฟิลของเราที่รออยู่แล้วนะ ลงมาเลยลงไปอันหนึ่งก่อน น่ากินมากเลย สีสันเป็นไงครับ สุดยอด ชีสที่เหลือโปะมาโปะที่เดิม อือฮึ อือฮึ อ่า เดี๋ยว ลองดูละ ว่า หอมเนยหอมเครื่องเทศหอมชีสหอมทุกอย่างเลยนะครับทีนี้ ไอ้เจ้านี่ฮะที่ผมบอกให้เหลือไว้ น้ำมันมานี่แหละ มาราดรอบๆนะฮะเจ้านี่คือเนย ที่มีกลิ่น ของไก่ นะฮะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เหลือ ไม่ไปไหนเสียอย่าให้เสียของ วาง ประดับประดาตกแต่งอืม ชีสเพิ่มครับ อ่า ปาปริก้าครับ smoke ปาปริก้าแบบ sweet ฟึบเข้าให้ พริกไทยหน่อย วันนี้เราเสิร์ฟแบบคาวฮะ และ โยเกิร์ตครับ บางที่ก็อาจจะใช้ครีม แต่ว่าเราใช้ โยเกิร์ตโปะไปด้านบนเลย จะปล่อยให้มัน เยิ้มลงไปเลยครับ ดัน เสร็จเรียบร้อยส่วนผสมอัตราส่วนไปดูได้ foodtravel dot tv นะครับมีหลากหลายเมนูให้คุณได้ เลือกชมกันสำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันกับพวกเราขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ